เฮ้ยหญ้านี่มันรกโคตรๆเลยว่ะเฮ้ยแล้วเคยะโหทำตัวตามสบายบอกว่าจะทำความสะอาดในบ้านแล้วฉันต้องมานั่งตากแดดเพื่อที่มาถอนหญ้าหน้าบ้านทั้งหมดโอ้โหอย่างรกโคตรรกเลยชึบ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  โอเคแค่นี้น่าจะพอแล้วมั้งไอ้หญ้ายาวๆเนี่ยส่วนหญ้าสั้นนี่เดี๋ยวค่อยไว้รอมันโตกันแล้วค่อยมาเด็ดใหม่เฮ้ยโคตรเหนื่อย เฮ้ยเอ้ยเคยะในบ้านเสร็จหรือยัง
โอ้ในบ้านยังเสร็จแล้ว
นายทำงานโคตรง่ายถ้าจะเข้าไปดูแล้วมันไม่สะอาดนะถ้ามีฝุ่นแม้แต่นิดเดียวหรือว่ามีใยแมงมุมนะต้องไปถอนหญ้าในบ้านเป็นเพื่อนฉันด้วย ชึบ เฮ้ยมันทำความสะอาดได้ไงวะเฮ้ยมันทำความสะอาดได้ไงวะเป็นไปไม่ได้ มีฝุ่นไหมเฮ้ยไม่มีฝุ่นแม้แต่นิดเดียวเป็นไปได้ไงนายทำความสะอาดได้ไงเนี่ย
เพราะว่าฉันจ้างคนอื่นมาทำงาน
เอ้าไอ้นี่มันเนียนนี่หว่าเมื่อวานใช่ไหมก็ว่าอยู่ว่าใครเข้าตัวออกบ้านประจำเลยโธ่ทำทรงเนียนจัดไอ้ตัวนี้เอ้ยโอเคเหนื่อยแล้วโอ้ยมาเพื่อนดูหนังดีกว่าว่ะโอ้ยวันนี้ดูมาราธอนเลยฉันจะดู
แน่นอน ดูหนังอะไรอ่ะ
Squid Game เขาบอกมีภาค2ใช่ไหมมีทั้งหมด7ตอนฉันจะดูให้จบเลยภายใน7ตอนภายในวันเดียว
โอ้ โอเค
เป็น Squid Game
กูว่าที่หนูอยากได้
ใช่กูว่าที่ดูอยากได้เฮ้ยนายไปปิดเฟซที่เขาบนห้องอ่ะมันดังอ่ะ
เอาก็ได้วะ
เดี๋ยวเปิดก่อน Netflix เอ้ย Squid Game ภาค2บอกเลยกำลังมาโกโกวาที่หนูอยากได้
ครับ Official
โอ้ยจบแล้วว่ะเพื่อนเฮ้ยแต่ก็สนุกเหมือนกันนะฉันบอกเลยแต่ว่ามันต้องรอภาค3ปี2025ก็คือปีหน้าใช่ปะภาค3อะ
ก็น่าจะใช่นะแต่ว่ามันยังค้าง้คาอยู่เลยวะ
โอ ยรอปีหน้าเลยโคตรใช่โคตรค้างคาแต่เชื่อไม่เข้าใจนะถ้าเป็นนายอะสมมตินายได้เงิน 40,000 แบบร้อยแบบพันล้านอะไรเงี้ยนายจะกลับไปเล่นเกมเดิมไหม
แน่นอนว่าไม่รู้อ่ะมันก็เอาชีวิตไปเสี่ยงป่าวะ
เป็น ถ้าเป็น นั่นดิถ้าเป็นฉันฉันก็ไม่นะแต่ว่ามันเป็นหนังเนาะเป็นพระเอกอะไรเงี้ยก็แบบอย่าไปเชื่อผู้คนอะไรเงี้ยนะก็ประมาณนั้นแหละเฮ้ยอะไรอะข่าวอะไรเนี่ย
ใช่ ชอบแล้ววะ
มีห้องวิจัยแลบที่หนึ่งเหมือนเขาจะมีระเบิดอะไรมั้งแล้วก็มีผู้คนเสียชีวิตด้วย เลือดระนองเต็มหมดเลยเฮ้ยเป็นข่าวอะไรไม่รู้อะแต่ว่า
เข่า
เราก็ไม่น่าเกี่ยวนะไปนอนดีกว่าเพื่อนเฮ้
เราอยู่กลางป่ากลางเขาเราไม่มีเรื่องอะไรหรอมั้ง
ยอยากดูอ่ะอยากดูอ่ะอยากดูภาค3อ่ะไปนอนกันดีกว่า
โอ้อีกนานเพื่อนอีกนานเลย
เฮียยิบดิ
อะไร
ได้ยินหรือปะ
ใครร้องไห้
ฟังดู ใช่ไหมใช่เสียงเหมือนคนร้องไห้เลยอ่ะใช่ปะ
น่าเปิดคลิปทีวีไว้เหรอ
ไม่น่าใช่ข้างบ้านเราปะวะเพื่อนไปดูเราฉันได้เสียงคนร้องไห้จริงเนี่ย ออกไปดูกันออกไปดูกัน
ชุบ
เอ้ยเสียงใครวะเพื่อนนั่งขวาไม่น่ามีว่ะ
ไหนวะ
เสียงใครร้องไห้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเฮ้ย
หลังบ้านเหรอ
อะไรอะคิดแค่นู่นเห็นปะ
อะไร
ตรงที่ไก่ยืนอะมีรอยเลือดด้วยเพื่อนแล้วก็เหมือนจะมีคนยืนอยู่ตรงนั้นอะไรปะน่ะ
แอปเปิลหรือเปล่า
ไม่ใช่ไอ้เพื่อนบ้านนายดิมีขาคนด้วยไปเร็วไปเร็ว
เออ
สวัสดีครับ
หลงทางหรือเปล่าครับ
อุ้ย ผู้ชายหรือผู้หญิงผมไม่แน่ใจเอาเป็นว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยเฮ้ยเคียเหมือนเขาจะได้ยินเสียงเราแล้ว คุณครับ
เขาได้ยินเหรอ
มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าพอดีนี่บ้านเราพอดีมันจะเสียงดังรบกวนนิดนึงนะเคีย
เฮ้ย
ฉันว่า แปลกกว่าเพื่อนคนปะเนี่ยเคียจะไปที่คนแล้ว
เฮ้ย มันไม่ใช่คนมันไม่ใช่คนทำไงดีเพื่อน
เข้ามาเพื่อนเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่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 
ล็อกยัง
อุ้ยล็อกประตูบ้านล็อกประตูบ้าน แจ้งตำรวจ
แย่แล้วมัน
19191ไม่ทันแล้วเพื่อนขึ้นมา
เอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี
อ๋อฉันก็ไม่รู้อ่ะฉันก็ไม่รู้ฉันไม่รู้เอาไงอ่ะ
สายฉุกเฉินสายฉุกเฉินที่เขาเคยทิ้งไว้
อุ้ยเคียมันตัดมันจะขึ้นมาเพื่อนอีกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
สายฉุกเฉินที่เขาเคยทิ้งไว้เพื่อนสายฉุกเฉินที่เขาเคยทิ้งไว้
1 1 1 9 1 9 1 9
เฮ้ยฉันมาช่วยแล้ว โอ้ ไอ้หนูไม่ต้องห่วงพวกเรามาแล้ว เฮ้ยระวังไว้ทุกคน
เฮ้ยเคียนั่นใครอ่ะมีคนมาช่วยเหรอเพื่อน
ไม่รู้อ่ะมันเสียงปืนดังมากเลยอะ
ฉันว่าน่าจะมีคนมาช่วยนะ ใช่
เฮ้ยระวังไว้มันมาแล้ว
เฮ้ย
ยิงเลย
เขายิงกันอยู่เขายิงกันอยู่เขายิงกันอยู่ยิงกันเลยครับสู้ๆครับผม
สู้ๆครับผม
ไม่รู้ว่าใครแหละแต่ว่าสู้นะครับฝากค่าสัตว์ประหลาดให้ด้วยเฮ้ยแต่เพื่อนเหมือนเสียงฉันว่ามันค่อยๆเงียบไปแล้วป่ะ แต่ว่าน่าจะเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยฉันว่าแปลกๆแล้วเพื่อนอะไรอ่ะทำไมอยู่มี
เงียบแล้วปะเฮ้ย เดี๋ยวนะมีเอ
เอ้ย ขยะเราอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน
คือ
เหมือนน่าจะเป็นห้องแลบหรือเปล่า เอ้ย ข้างหน้านั้นมันไอตัวนั้นดิไอผู้ชายที่มันอยู่กับเรานี่ใช่ปะ
เออว่ะใช่นี่แล้ว
ใช่ไหม โอเคแต่ว่าเหมือนเราจะโดนจับมาด้วยเลยเพื่อนไม่ใช่แค่เราแสดงว่าทหารที่ ฉันว่าฉันจะเมายาสลบอยู่เลยว่าขอหลับอีกรอบแล้วกัน
มันหัวว่ะ
ไม่ไหวแล้วของนอนก่อนอีกรอบนึง เฮ้ยเพื่อนอะไรอ่ะ
เสียงอะไรวะ
โอ้ย ปวดหัวว่ะเมายาสลบอยู่เลยว่ะเรายังไม่ไหวเฮ้ยเพื่อนฉันว่า ฉันรู้แล้วว่าแจ้งเตือนสีแดงนี่มันคืออะไร ไอห้องนู้นมันหนีไปแล้วเห็นไหมน่ะ
มันหนีอีกแล้วแล้วมันไปไหนอะ
มันหนีไปอีกแล้ว ไม่รู้อ่ะฉันว่าถ้าเราอยู่ที่นี่ดีมันไม่เข้ามาห้องนี้มันเห็นเราหลับอยู่มันคิดว่าเราตายแน่เลยโอเคงั้นเราใส่รหัสเลข1 2 3 4 5 6 7ถูกปะเนี่ย
ไม่รู้ เราจะจำมันได้ปะวะ
1 2 3 4 5 6 7อะไรอ่ะแดงน้ำเงินเหลืองเขียว
เขียวชมพูส้มดำ
ชมพูส้มดำจำไว้นะ ฉันว่าต้องไปหารหัสแน่เลยว่ะ
จำยังไงอะ
เราต้องไปหารหัส
อาจจะเป็น
ออกจากที่นี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วเปิดประตู ฉันไม่รู้ว่ามันจะอยู่หลังประตูหรือเปล่า
ไม่มีดิ
ไม่น่ามีว่ะโอเค
มีทางเดินนี่
โอเคตรงนี้แจ้งเตือนหายไปแล้วโอเคเพื่อนโอ้ย นายคิดว่ามันจะตายหรือยังวะ
ดูจากการที่มันหายไปอย่างนี้แล้วมันมีศพเท่ากับว่ามันยังไม่ตายมีโอกาสที่มันจะอยู่ขึ้นหน้า
แสดงว่า มันฆ่าคนในที่นี่หมดแล้วแน่เลยแต่ที่เราถูกจับไปที่ไหนวะเนี่ยหรือว่าเป็นแลบทดลองอะไรบางอย่างแน่เลยปะ
ใช่ไหมมันดูหรูมากนะเหล็กทั้งดุนเลยอะ
เฮ้ย ใช่เป็นไปได้อยู่โอเคค่อยๆมุดไปเพื่อนไปเร็วมุดไปเร็ว
โอเค
หวังว่ามันคงไม่โผล่มาจากข้างหน้านะค่อยเดินไปค่อยเดินไป
รอ
พอเดินไปเดินไปชืบชืบค่อยๆมอบ
นายรู้ไหมคำพูดเมื่อกี้เป็นคำพูดตั้งห้ามในหนังผีเลยนะ
ทำไมอ่ะ เพื่อน
เวลาพูดปุ๊บมันจะอยู่ข้างหน้านะ
ไม่มีไม่มีไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะไม่มีอะไรนะโอเคเพื่อนไปโอเคเราก็เดินไปต่อได้อยู่ชิบหายแล้วก็เสียงคุณอย่าอยู่หลังเราเพื่อนไปแล้ว
เฮ้ย ฉันบอกแล้ว มันเหมือนประโยชน์ในหนังผีเลยเพื่อน
โอ้ยโอ้ย น้ำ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 ฉันว่าอาจจะไม่ใช่น้ำธรรมดาฉันว่าอาจจะเป็นน้ำแบบน้ำพิษอะไรอย่างงี้ป่ะระวังด้วยเว้ย
ระวัง น้ำแบบสารเคมีเหรอ
สารเคมีอะไรก็ได้ไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ยฉันว่าก่อนหน้านี้มันน่าจะมีสะพานที่มันเชื่อมกันแบบง่ายกว่านี้ป่ะแต่ทีนี้แต่ว่ามันประตูไม่เป็นไรเลยหรือว่าเราจะไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็ไม่ใช่คนนี่ว่ะไปเร็วเพื่อน
ชุบ มันว้ายมันวิ่งโคตรไวเลยกูก็มองเพลินเลยเฮ้ย
เอ้ย เอ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยโอ้ยมันออกด้วย
อุ้ยมองเพลิน นายไปมองเพลินได้ไงมันหน้ามันไม่ค่อยหน้ามองเท่าไหร่เนี่ยโดดไปโดดไปโดดไป
พูดเลยชุบชุบ
ตามไปเร็ว ตามไปเร็ว
ข้างหน้าเพื่อนข้างหน้า
เอ้ยเฮ้ยข้างหน้าคืออะไรอ่ะห้องทดลองเหรอ
อย่าทำไมใช่ไม่เป็นทะเลาะเราต้องแอบ
แอบเหรอแอบก็แอบ
ใช่แล้วค่ะอันนี้แอบก่อน
ฉันแอบขวาฉันแอบขวา
กูแอบขวาด้วยกูกลัวกูแอบตรงนี้แหละ
แอบใต้โต๊ะฉันแอบใต้โต๊ะแอบใต้โต๊ะ แอบใต้โต๊ะ ฉันแอบใต้โต๊ะก่อนเฮ้ยไปแอบที่อื่นได้ไหมอ่ะ การแอบด้วยกัน
เจอตายด้วยกันไงเพื่อน
เราไม่เคยได้ยินหรออยู่กันเราแยกอยู่เราซวยอยู่กันเราซวยกันเดิมเคยได้ยินปะนี่ฉันคิดเองอ่ะ
ฉันเข้าไปไม่ได้ฉันอ้วนเกินเพื่อน
โอ้เหรอเฮ้ยมันอยู่ไหนวะเพื่อน อยู่ที่ในมือมันที่ในมือมันที่ในมือมัน
อุ้ย
แค่ฉันจะไปหานายแล้วอย่าไปดูอย่าไปดูอย่าไปอย่าไปอย่าไป
มันขยับไม่ได้มันกูอ้วนกูอ้วน
มันติดเหรอมันติดจริงด้วย
ใช่
เฮ้ย อยู่เราแค่เราอยู่นี่เว้ย อยู่นิ่ง
โอเค
เฮ้ยอยู่ใกล้กัน
เฮ้ยกูอยู่นิ่งๆอยู่
เดี๋ยวตาย โอเคเพื่อนไปแล้วปะ
ไปละ
ไปไหนแล้ววะไม่รู้
ไปละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเค
สวย แล้วห้องนี้เราไม่มีคีย์การ์ดมันต้องใช้คีย์การ์ดในการผ่านไปห้องต่อแค่ได้ดูห้องต่อไปดิ
โอ้
โอ้โห มันเก็บหมดเลยอ่ะ
ก็ว่าทำไมเสียงมันเตือนโหดจัง
มันเก็บเรียบเลยมันเก็บเรียบเลย เฮ้ยเพื่อนช่วยหาคีย์การ์ดเร็ว แสดงว่ามันต้องมีทางอื่นที่ไปฝั่งนั้นแน่เลยอ่ะเพราะว่ามันเก็บในทหารฝั่งนั้นหมดแล้วเห็นปะแต่ห้องนี้ยังล็อกไว้อยู่เลยเราต้องหาคีย์การ์ดแล้วเพื่อนช่วยหาเร็ว อย่ารีรอ
หาคีย์การ์ดจากไหน
ก็ลองหาตามคอมพิวเตอร์หรือใต้โต๊ะหรือ ตู้กดน้ำไม่น่าจะมี หรือว่าตู้ยาวปะเนี่ยเฮ้ยแค่
ไม่มี อะไร
นี่มีกล่องแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ด้วยดิ ดำเขียวส้มฟ้าเหมือนที่กับประตูที่เราเจอห้องแรกที่เราอยู่เลยอะ
อะไรอะ หนึ่งรหัสอะไรอ่ะจำได้ไหม
รหัสเหรอ1 2 3 4ป่ะไม่ใช่ว่ะ รหัสอะไรอะ
ไม่ใช่ มันคืออะไรวะ
หรือว่านายจำได้
จำไม่ได้เฟ้ย
อ๋อเดี๋ยวนะ เราต้องใส่รหัสตามเลขสีนี้ป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
เป็นไปได้
ใช่ไหม
แต่เราจำได้หรอ
เดี๋ยวฉันขอนึกก่อน มันมีสีดำเขียวส้มฟ้าใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดเลขสีดำคือเลข7ดำคือ 7แล้วก็เขียวเนี่ยคือ4
อ่า อืม อ่า
เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่7 4โอเคอันนี้เป็นเลข0ก่อน ต่อไปสีส้มใช่ไหมในมือฉันก็คือเลข6 6แล้วก็สีฟ้าคือเลข2
เกต
ถูกต้องด้วยนี่ไงมีในกล่องมีปืนเพื่อนในนี้มีปืนออกไปแล้วก็
อะไร โอเค
มีคีย์การ์ดอยู่เป็นคีย์การ์ด
ปืนเข้าตัวไหนเพื่อนปืนเข้าตัวไหน
สีม่วงโอเคเปิดไปแล้ว
แซมมี่มันมาหมอบก่อนหมอบก่อน
มาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ
แฝงในศพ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 
เราต้องไปศพใช่ไหมโอเค
แอบในศพก่อน แซมมี่ปืนโอเคเข้าตัวแล้ว
เดี๋ยว แล้ว ถ้าสมมติมันเข้ามาแล้วเราจะออกยังไงอะข้างหน้าเหมือนจะมี
แล้วค่อยๆคลานไปข้างหน้าแล้ว
โอ้โหเพื่อนลาดเหมือนเดิมเลยลาดเหมือนเดิมเลย
อุ้ย
เดี๋ยวไปโอ้ยมาแล้ว เขีย ต้องคานไปที่ประตูเพื่อน คานที่ประตูเร็วคานที่ประตูเร็ว
โอเค
ต้องออกจากที่นี่ได้มาเร็วคานไป
คานอยู่
ถ้ามันหันมามองเราต้องหยุดโอเคปะ
โอเค
โอเคคานไปอยู่คานไป ได้อยู่ ขาได้อยู่ มันกำลังดูศพต่างๆหยุด
เราอยู่
เห็นปะวะ มันคือตัวบ้าเลยวะเนี่ย แกว่งมือโคตรตลกอ่ะเคไป
ไม่รู้ มันคือตัว
จะไป เดี๋ยวไป
มันคือตัวอะไรเพื่อนไม่เป็นแลบทดลองอะไรวะ
ไปนึง ฉันขอดูข้างหน้าก่อนเลขอะไรอ่ะแดงส้มเหรอแดงส้มเหลืองดำเขียวชมพูใช่ไหม
แดงแดงเหลืองวะไม่มีส้ม
อ๋อแดงแดงแดงอ๋อโอเคแดงแดงใช่ไหมไม่ใช่ส้มเนาะโอเคแดงแดงโอเคฉันขอเดารหัสก่อนจะได้พอไปถึงปุ๊บจะได้กดเลย
ใช่ โอเค
แดงแดงก็คือ11สีเหลืองคือเลขอะไรวะสีเหลืองคือเลข3ป่ะ
อาจจะ
1 1 3 7 5 1 1 3ไม่ใช่1 1 3 7 4 5โอเคจำไว้นะ1 1 3 7 4 5โอเค
โอเค
เขียมันมาแล้วเพื่อนแค่จังหวะนี้มันหันหลังอยู่วิ่งเลยเพื่อนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว1 3 7 1 3 7 5 1 1 3 7 4 5ถูกต้องไปเร็วไปเร็วเข้ามาเข้ามา
ไปเร็วกูยิงนะ
เขียเหมือนเดิมเลย
แต่กูยิงกูใช้ปืนไม่เป็นเพื่อน
เราต้องขึ้นเราต้องขึ้นเราอย่าโดนน้ำโอเคป่ะ
โอเค
คู่นี่ไงมีปืนนะเว้ย
ว้าย
โอ้โหมันเปิดประตูมาแล้วไปเร็ว อย่าโดนน้ำจะขาดโอเคป่ะ
โอเค
โอ้ยโอ้ยโอเคฉันรู้แล้วโดนน้ำเป็นไงเพื่อนเห็นปะเนี่ย
อุ้ย เป็นไง
มันคือสารเคมีชึบโอเคมาแล้วชึบชึบชึบ
ค่อยๆค่อยๆเพื่อนค่อยๆค่อยๆ
โอเค ชึบ พยายามอยู่พยายามอยู่สุดความสามารถแล้วเพื่อนมาเร็วมาเร็วโอ้ยโอ้ยโดนแล้วโอ้ยโอ้ยวิ่งเลือดหนึ่งแค่หลบหลบเอ้ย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 อุ้ยโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่แต่ว่ายิงไม่ค่อยโดนเลยอุ้ยโอเคไปเพื่อนโดนไป ชึบไปต่อไปต่อ
ฉันใช้ปืนเป็นพ่อสอนให้ที่ฮาวายเลยด้วย
เราจะรอดเราจะรอด เราจะรอดไปเพื่อนสู่อิสรภาพไปด้วย
ฮ่าฮ่า
ไปเพื่อนไปไปเร็ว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 เฮ้ยไม่ใช่ทางออกว่ะเหมือนจะ
ชื่ออะไรวะ
แสดงว่าทางออกมีทางเดียวก็คือทางนู้นเราต้องกลับไปทางเดิมให้ได้แต่ว่ามาตามมาเลยใช่ปะ
มันมาแล้ว
งั้นต้องสู้เราต้องสู้สู้เลย
ถามจริง
ใช่ไม่ต้องถามจริงไม่ต้องถามจริงนี่แหละที่ต้องสู้เนี่ยเนี่ย
วายข้างหลัง
ว่าข้างบนนี่ก็ดีอยู่มุมบนอ่ะมุมบนอยู่โอ้ยโอ้ยมันตีคนเจ็บเลยรอด้วยรอด้วย
มันดีแล้วมันไม่เอามือซ่วง
เออ
อยู่ไหนวะ
ก็จริงอยู่อยู่ไหนวะอยู่ไหนของมันอะ
เฮ้ยอยู่นี่
ข้างล่างปะข้างล่างปะนั่น
อ้าวกูเจ็บ
ระวังระวังระวังตีคนแรงนะเห็นมือมันปะน่ะที่มันโซ่คนไปกี่คนอะ
เห็น อาจจะซวกเราด้วยก็ได้นะ
โอ้ยมันยิงหนีมันยิงแล้วหนีเลยแสดงมันเจ็บอยู่แสดงมันเจ็บ
หรือมันมีแบบความคิดของตัวเองเหรอแบบเนี้ย
น่าจะเป็นไปได้มันมีความรู้สึกความเจ็บเว้ยหรือว่านี่มันไม่ใช่มนุษย์เอ้ยมันคือมนุษย์แต่แรกแต่ว่ามันโดนทดลองมาเพื่อนเอ้ย
มีโอกาสเป็นไปได้นะ
อุ้ย อันนี้คือฉันคมใช่ปะ
นายยิงตายเลย
อันนี้คมใช่ไหมเนี่ย
เอ้าตายแล้วเหรอ
เชี่ยฉันงั้นคมฉันงั้นหัวโคตรคมอ่ะ สวยแต่ว่าจะเอาไงกับแลบที่นี่เดีย
ซ้ำ ก็คงแต่เราไม่รู้ทางนะ
แต่เออเราว่าฉันว่าเราต้องกลับไปประตูแรกแล้วก็เอาเลขทั้งหมด2ประตูเนี่ยมารวมกันแต่จำได้ปะ
อ่า
ใช่เราต้องเอาเลขทั้งหมดรวมกันไปงั้นเราต้องกลับทางเดิมแล้วก็เราจะกลับบ้านไงวะ
ไม่รู้
แค่หรือว่าจะเหมือนในหนังที่เราอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วเพื่อนแต่พอเรากลับไปข้างบนเนี่ยข้างบนกลายเป็นเหมือนโลกซอมบี้อะไรเงี้ยที่แบบโรคระบาดแล้วแบบวันแบบสิ้นโลกอะไรเงี้ยปะ
เออว่ะ
ไม่ฉันขี้โม้ไปแล้วอะฉันว่าเราหลับไม่กี่ชั่วโมงเองไปเถอะไป
กูสาดอะไรตามน้ำ